สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับ คลิปนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรนะครับ ถึงเวลาแล้วครับที่จะมาแยกหน่อกล้วยนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้น ที่บอกว่าเราจะแกล้งกล้วยนะครับให้เขาออกหน่อเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ 1 2 3 4 4 หน่อเลยนะครับ ก็กะว่าจะแยกลงถุงครับ หน่อที่เขามีรากก็จะได้หลายหน่อเหมือนกันครับ ก็จะเป็นประมาณสักเนี่ยหน่อนี้แล้วก็หน่อนี้ นะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ก็ ต้นนี้ใหญ่เลย <laughs> อันนี้สมบูรณ์รากเขาออกเต็มที่แล้วนะครับ นี่ต้นนี้ใหญ่มาก แล้วก็ได้นี่อีกต้นหนึ่ง ส่วนหน่อเล็ก2หน่อนี้ก็ยังเหลือนะครับ ก็เหลืออีก2หน่อ เดี๋ยวเราจะมาแยกกัน ก็น่าจะประมาณนี้ นะครับ เนี่ยวันนี้จะแยก น่าจะได้ประมาณสัก6ต้นแล้วครับ เดี๋ยวลงถุง6ต้นนะครับ เอามาลุยกันเลย น้องยูโรครับ มาเลยครับ มาเลยวันนี้มีลูกมือมีลูกมือ <laughs> เอามา ดูดิวิธีการเอาต้นนี้ก่อนแล้วกันต้นนี้ครับ แซะ ยูโรจับตรงนี้ฮะ จับตรงนี้ครับ
มันเปราะบางไหมแบบนี้อ๋อได้เลย
นี่เอายูโรไปให้กล้องดูหน่อยที่ว่า เป็นยังไง
อันนี้นะครับก็คือกล้วยที่ ผ่านการชำแช่น้ำมาแล้วนะครับเป็น รากก็ต้นนี้สมบูรณ์เลยใช่ไหม
สมบูรณ์เลย
โอเคนี่นะครับต้นสมบูรณ์เหมาะกับการปลูกนะครับ คิดว่ากี่อาทิตย์จะติด
นี่
คิดว่ากี่อาทิตย์จะเป็นต้นใหญ่
<laughs> ติดเลย
เลยเหรอ
นี่ เห็นไหมครับ นี่นะ รากออกสมบูรณ์เลยเพราะได้น้ำ เนี่ยครับ สวยเลย เอาแช่ไว้ก่อนเดี๋ยว มันหลุด แช่ไว้ ต้นนี้เอาอีก จับไว้หน่อย จับไว้หน่อย ก็น่าจะพยายาม จริงๆอยากให้ กล้องเห็นนิดนึงให้ยูโรมาให้ดูเอากล้องมาดูนิดนึงว่า เวลาเราแซะเนี่ยระวังนิดนึง นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเนาะว่าเนี่ย มันมีรากอยู่เราจะทำไม่ให้รากมันเสียหายนะครับ ก็แซะจากข้างในมาทางนี้ อย่างนี้ แซะออกจากต้นแม่เขา ตัวนี้น่าจะออกนะนิดเดียว
อืมออกแล้ว
นะฮะ นี่ เห็นไหมครับ รากเขา นี่ที่เขาอยู่กับต้นแม่เขามีแค่นี้
อ๋อมีอยู่แค่นั้นนะเออ
เนี่ยดูให้ดูแม่เขาก็มีแผลอยู่นิดเดียวเอง นี่ครับ มีแผลอยู่นิดนึง เดี๋ยวเอาต้นนี้อีก ต้นนี้อยู่ลึกหน่อย เราพยายามมองนะฮะว่าจุดเชื่อมของแม่เขาเชื่อมตรงไหนแล้วก็แซะตรงนั้น จากตรงนี้ น่าจะได้แล้วเนี่ย
อืมนิดเดียวเอง
ไม่ยากครับ หน่อเขาเชื่อมมาอยู่แค่นี้เองตอนนี้เขามีรากแล้วก็ ไม่ตายครับ นี่นะ ปึ๊บให้ดู นี่ไซส์ใหญ่
อืม
ไซส์ใหญ่ก็คือเขาออกก่อน แล้ว นี่เห็นไหมสี่แล้ว
สี่ต้นนะ
เราดูอีกว่าเราจะเอาอยู่ไหม ดูความอุดมสมบูรณ์ของ ต้นนี้น่าจะเอาไว้อีกสักหน่อยหนึ่งยังเล็กไปหน่อยหนึ่งครับ แต่ต้นนี้ได้แล้ว
เอาเลย
ต้นนี้ได้เลย
โอ้ลมแรงมากเลยวันนี้อากาศดีมาก บรรยากาศทุ่งนายามเย็นนะครับวันนี้
ดูหน่อยนี่ฮะ อย่าให้รากเขาเสียหายเยอะ เห็นไหม
อืม
ต้นนี้
อันนี้เอาไหมต้นนี้
เอาครับเอา ต้นนี้ก็ได้ ให้ดูจุดเชื่อมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เขาเชื่อมอยู่แค่นี้เอง
อืม
คือ แล้วทีนี้รากเขาก็พร้อมที่จะหากินละ เห็นไหม
ให้ดูทุกต้นเลย
วันนี้เราได้กี่ต้นละ
อันนี้เราได้ห้าต้นแล้วครับผม
น้องอิโร 5หรือ6
ให้ห้าต้นห้าต้น
6ต้นครับ
หกต้นมีอีกต้นหนึ่งเหรอ
นี่ไง1 2 3 4 5 6เดี๋ยวเราไปดูวิธี
อ๋อ
การลงถุงนะครับเดี๋ยวจะไปลงถุงกันเลยครับ ครับ โอเคครับต่อไปก็ มาเตรียมดินครับ มาเตรียมดินกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ ทุ่งนานะครับไร่นาสวนของผมเองครับ ผม ใช้ดินอยู่ที่นาเนี่ยฮะ มันเป็นดินที่ผ่านการทำนามาแล้วหมักฟางมาเรียบร้อย นะครับก็ มันน่าจะมีจุลินทรีย์ ท้องถิ่นอยู่ในนี้แล้วก็ ผสมดินที่ เราซื้อมาครับเข้าไปอีกหน่อยนึง เพิ่มแร่ธาตุให้เขาหน่อย
คุกเลยเหรอ
คลุกเขาเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวนะเอาเนี่ย เดี๋ยวพอทำตรงนี้ คลุกเหมือน คลุกปูนเลย
อืม
เสริมนิดนึงแต่ดินก็ดีนะเนี่ยดินมันทำผ่านการทำนามันหมักมาแล้ว
อือฮึ
ใช่ไหม
อันนี้เราก็ใช้ได้เลยเนาะ
เอาอีกสักถุง จื้อคลุกคลุกเอาแบบง่ายๆครับแบบวิธี ง่ายๆทำเกษตรในวันหยุดครับไม่เวลามันน้อย ก็พยายามเจียดเวลามาทำ โอเคกันนะได้แล้วเนี่ย
โอเคแล้วไงต่อขั้นตอนต่อไปต้อง
เอาถุงมาเลยถุงดำ
ถุงดำใช่ไหม บรรจุ เอาหนาไหมเอาแน่นไหม ต้อง
อันนี้ใหญ่เลยนะเนี่ยใบนี้ใหญ่เลย
ใบใหญ่เลย
ปากนิดนึง
อ่า
ก็เลือกถุงใหญ่เพราะว่า จะเลี้ยงกล้วยไปให้เขาโตหน่อย มีดินไม่พอเราก็เพิ่มได้อาศัยเรามีวัตถุดิบ
เอาเยอะแค่ไหน เกือบเต็มเลยเนาะ
นี่ก็น่าจะได้ละ เอาลอง
ประมาณเกือบเต็มนะ
<laughs> ต้นใหญ่
ไม่เต็มนะ ไม่เต็มเนาะ
ขุดไว้
เราลงเลย จัดรากเขาดีๆนะครับ ไปดูใกล้ๆกันเลย นี่นะครับหลังจากที่เรายัดลงถุงแล้วนะครับผมแล้วก็เกลี่ยดินนะครับแต่ไม่ต้องกดแน่นนะครับก็
ไม่ต้องแน่นมาก
ไม่ต้องแน่นนะครับก็ เอา
เดี๋ยวรากก็จะช้ำ
ใช่ ครับแล้วก็
โอเค
จัดให้ดีได้แล้วใช่ไหมหนึ่งถุง
ได้แล้วครับนี่
โอ้แค่นี้เองใช่ไหมครับ
ก็ไม่ยากครับ
อ๋อ
ฮึบ หนึ่งถุง <laughs> โอเคเดี๋ยวก็ถุงต่อๆไปก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูแล้วกันนะฮะอันนี้ทำเป็นตัวอย่างหนึ่งถุงก่อนครับ
อ่า โอเคครับผม
ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับก็ค่ำกันพอดีครับประมาณ6 โมงกว่าๆเรียบร้อยครับ แยกกล้วยนะครับใส่ถุง ทีนี้ถุงก็จะมี2ไซส์เพราะว่ามันต้นใหญ่ก็จะใส่ถุงดำใหญ่หน่อย กลุ่มต้นเล็กก็จะใส่ถุงขนาดเนี้ยพอเหมาะนะครับ6ต้นพอดีหลังจากนั้นก็จะชำไว้ก่อนให้รากเขาเดินดีแล้วก็ค่อยเอาไปลงหลุมนะครับ อาจจะก็จะชำไว้ตรงนี้ อึ๊บ ครับมาดูครับมาดูผลงานของเราครับ วันนี้ครับได้ผลงานนี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ก็อยู่ ถุงใหญ่ครับ เขาใหญ่หน่อย นะก็เล็กลงมาถุงดำเนี่ยมี2ต้น หลังจากนั้นก็ต้นเล็กๆเนี่ยฮะ หาไซส์ที่เหมาะสมกับเขา จะได้ไม่เปลืองดินครับไม่ใช่อะไรมาก <laughs> เราไม่ต้องทำดินเยอะ นะดินส่วนที่เหลือเนี่ยครับผมก็จะเก็บเอาไว้ทำอีกนะครับ อันนี้เรามีดิน อยู่ที่นาของเราเองก็ไปซื้อดินจาก ที่เขาขายมาผสม นะครับนี่เก็บไว้ได้ใช้อีกครับ โอเคครับวันนี้เพื่อนๆนะครับก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเป็นกิจกรรมวันหยุดนะครับของผู้จัดการหัวใจเกษตรกับ ทางครอบครัววันนี้ก็ได้ผลงานนะครับในการแยกกล้วยนะครับก็ทำให้ เพื่อนๆเห็นว่ากล้วยที่เราแช่เอาไว้ เราเอามาลงนะครับใส่ถุงดำเอาไว้ ก็ไปพร้อมที่จะปลูก เดี๋ยวก็ไปติดตามแล้วกันนะฮะว่าเดี๋ยว อีกสักกี่วันนะครับที่จะเหมาะกับการปลูกผมก็จะทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผู้จัดการหัวใจเกษตรแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ และที่สำคัญก็คือกดติดตามผมนะครับตอนนี้ก็600กว่าคนแล้วครับ ก็ก้าวไปให้นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ผู้จัดการหัวใจเกษตรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ